ในเกม เอฟ พี เอส ที่เราเคยเล่นกันมาเนี่ยไม่ว่าเกมไหนนะไม่เคยไม่มีปืนนี้ครับนั่นคือปืน เอ เค นั่นเองหรือที่เรียกกันติดปากก็คือปืนโจรปืนโจรนั่นแหละครับ
Patrick, that's a A K.
Yes.
ในเกม Delta Force นี้ก็มีปืน เอ เค นะครับ จะเป็นปืน เอ เค เอ็ม Assault Rifle นั่นเองครับ แต่ก่อนจะพูดถึงมันเนี่ย ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่า เอ เค สี่เจ็ด เอ เค เจ็ดสี่ หรือว่า เอ เค เอ็ม เนี่ย มันต่างกันยังไงวะ หน้าตามันเหมือนกันเลยครับ ถูกปะโดย เอ เค รุ่นแรกสุดเนี่ยคือ เอ เค สี่เจ็ด ครับ ทุกคนรู้ไหมว่าชื่อเต็มของ เอ เค สี่เจ็ด คืออะไร เตรียมจดนะ เตรียมจดนะ ชื่อจริงของ เอ เค สี่เจ็ด คือ Kalashnikov Automatic Rifle Model หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ครับ นี่แหละคือชื่อเต็มของมันนะ หรือสั้นลงมาหน่อยก็คือ Automat Kalashnikov ครับ แล้วก็ย่อมาสุดก็คือ เอ เค นั่นเอง ปืนนี้เนี่ยใช้กระสุน เจ็ดจุดหกสองคูณสามสิบเก้า นะครับ เรียกได้ว่าเป็นกระสุนที่โคตรแรงโคตรหนัก ขอข้ามมาที่ เอ เค เจ็ดสี่ เลยก็แล้วกัน เดี๋ยว เอ เค เอ็ม ค่อยเล่ากัน เพราะว่าคลิปนี้เราจะเล่นปืนนี้อยู่แล้ว เจ้า เอ เค เจ็ดสี่ เนี่ยผมจะไม่ลงรายละเอียดอะไรมากนะครับ ก็แค่เปลี่ยนจากการใช้กระสุน เจ็ดจุดหกสองคูณสามสิบเก้า ไปใช้ ห้าจุดสี่ห้าคูณสามสิบเก้า มิลลิเมตรแทนครับ ปืนก็จะมีแรงถีบที่น้อยกว่า แล้วก็แม่นยำมากกว่านะครับ สุดท้ายมาที่ เอ เค เอ็ม ครับ เอ เค เอ็ม เนี่ยจะเรียกได้ว่าเป็นปืนรุ่นลูกของ เอ เค สี่เจ็ด นะครับ เพราะถูกปรับให้เบากว่า ปรับแต่งกลไกภายในทำให้ยิงได้แม่นขึ้นด้วยครับ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายขึ้นกว่า เอ เค สี่เจ็ด นะครับ แถม เอ เค เอ็ม เนี่ยเป็นปืนที่มีการใช้แพร่หลายมากที่สุดในตระกูล เอ เค อีกด้วยนะทุกคน ชื่อเต็มของเจ้า เอ เค เอ็ม เนี่ยก็คือ Modernized Kalashnikov Automatic Rifle นั่นเองครับ ชื่อยาวเหมือนเดิมเลยเติม Modernized เข้ามาอีกนะ เรียกได้ว่าชื่อยาวเหมือนรุ่นพ่อเขาเลยครับ ดีไม่ดียาวกว่ารุ่นพ่อซะอีก หน้าตาตอนถือในสนามยิงปืนก็ประมาณนี้ครับ ใครหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี เพราะว่า เอ เค นี่คือคนเล่นเกมสาย เอ พี เอส เนี่ยไม่น่ามีใครพลาดครับ ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์หรืออะไรพวกนี้ก็มีหมดนะ เรียกได้ว่าคลาสสิกสุดๆ ทุกคน มาลองยิงกันดูครับสำหรับ Modernized Kalashnikov Automatic Rifle นะ นี่ทีหลังคนอื่นเขาถามว่า เอ้ย เอา เอ เค ไหม ไม่ได้ต้องบอกว่า Modernized Kalashnikov Automatic Rifle โอเคไหม <laughs> โอเคมาลองดูว่าจะโหดไหมนะนะครับ ยิงหัวใช้ ศูนย์จุดสอง วิครับ ถือว่าใช้ได้นะ ผมลืมดูความแรงของกระสุนที่มาด้วยดีว่าเท่าไหร่นะครับ ลองอกดู ศูนย์จุดสาม ก็ใช้ได้ครับ ถือว่าแจ่มระยะใกล้นะ โอเค มาลอง ห้าสิบ เมตรกันบ้าง ดูซิว่าไปไหวไหม โอ้โห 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 สมแล้วที่มัน เจ็ดจุดหกสองคูณสามสิบเก้า ครับ ดีดไม่เกรงใจเจ้าของปืนเลย แม่งเอ้ยยิงยากมาก ลองอีกที อ่า ได้แล้ว โอเค ถือว่าแจ่มอยู่ครับ แต่ว่าค่อนข้างดีดแนวนอนนะ เท่าที่เท่าที่ดูเมื่อกี้ มาเรามาลองสัก ร้อยเมตรครับ ดูที่ว่าจะเข้าไหม หนึ่ง สอง สาม โอ้ เอ๋ยได้อยู่ครับ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ดวงนิดนึงนะ เพราะว่ามันมองไม่เห็นไม่ได้ใส่สโคปครับ โอเค ถ้างั้นได้เวลาเปลี่ยนแปลงคุณปู่แล้วครับ อันนี้ปืนคุณปู่ของแท้เลยแหละ เราไปเปลี่ยนโฉมคุณปู่กันดีกว่าไป เติมเกม Garena Delta Force ไม่ว่าจะคอมหรือมือถือในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าใครได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองแน่นอนเข้าไวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมายให้เลือก ถ้าเติมผ่านเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสุด สิบ เดือน ถ้าเติมในไลน์มีทีมงานคอยดูแล จะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนมีที่เดียวครับ Richman Shop นี่คือหน้าตาหลังที่แต่งมาแล้วครับ นี่อย่างสวยครับ โมเดิร์นสุดๆ ดูดิ เรียกได้ว่าโคตรเท่นะครับคือดุดันสุดๆจากปกติที่ดุดันธรรมดาอันนี้ดุดันดุดันเลยจริงๆ แล้วผมใช้เป็นกล้องแบบว่าสามารถเพิ่มคูณได้ด้วยนะฮะนี่เรียกได้ว่าครอบคลุมทั้งใกล้ทั้งไกลมาเรามาลองยิงระยะใกล้กันดีกว่า ศูนย์จุดสอง เหมือนเดิมลองอก อ่า ศูนย์จุดสาม เหมือนเดิมครับแต่ว่าดูทุกคนเห็นความนิ่งไหมค่อนข้างนิ่งแต่ทุกคนอาจจะสังเกตไม่ค่อยได้เพราะว่ามันใกล้นะลองไกลๆดูหนึ่งสองสาม นี่ครับโคตรนิ่งนิ่งจัดกระสุนเหลือสามสิบอ่ะใช้แค่สิบนัดแต่เมื่อกี้ มาเรามาดูร้อยเมตรกันดีกว่าครับว่าเราจะทำได้ไหมตอนแรกที่ไม่แต่งมานี่คือยิงแทบไม่ได้นะหนึ่งสองสาม นี่ครับเรียกได้ว่าโคตรตึงอ่ะเราลองไกลสุดเลยครับดูที่ว่าจะได้ไหมนะ อันนี้ร้อยห้าสิบเมตรเลยนะมาหนึ่งสองสาม นี่ครับเรียบร้อยได้อยู่นะไม่หมดแม็กนะครับเหลือสิบนัดมายิงตัวใกล้ได้อีกนะถือว่าใช้ได้ครับมาเรามาดูของแต่งกันครับว่าเราใส่อะไรลงไปบ้างนะถึงหน้าตาแบบนี้ทุกคนโคตรเท่เท่ระเบิดระเทิงอย่างแรกเลยที่ปากกระบอกปืนครับใช้เป็น Sandstorm Vertical Compensator นะจะช่วยเรื่องการควบคุมแนวดิ่งแล้วก็ความเสถียรในการยิงแนวดิ่งนะครับอันต่อมาคือ grip หน้าครับใช้เป็น Secret Order We Will For Grip ครับช่วยเรื่อง Horizontal Control แล้วก็เสถียรแนวนอนนะครับต่อมาที่ลำกล้องครับใช้เป็น เอ เค เอ็ม Beaver Long Barrel Combo ครับจะเป็น barrel ยาวหน่อยนะช่วยเรื่องระยะการยิงแล้วก็ความเร็วกระสุนด้วยแล้วก็เพิ่มการควบคุมมาเยอะเหมือนกันแล้วพวก patch ครับผมก็ใช้เป็นพวก Ranger Guard นะช่วยเรื่องการควบคุมทั้งหมดเลยสามแผ่นติดซ้ายซ้ายขวากลางเลยอันต่อมาเป็นเลเซอร์ครับผมใช้เป็น Red Laser Light Combo นะอันนี้แล้วแต่ทุกคนทุกคนจะใช้อะไรก็ได้ครับจะใช้เป็นไฟฉายก็ได้ครับหรือว่าจะใช้เป็นเลเซอร์ก็ได้นะแล้วแต่ใจทุกคนเลยอันต่อมาจะเป็นแม็กครับจะใช้เป็นแม็กสี่สิบนัดนะไปใช้เจ็ดสิบมันจะหนักไปหน่อยแล้วก็เสียการบังคับกับความนิ่งไปด้วยก็เลยใช้แค่สี่สิบก็น่าจะพอครับอันต่อมาคือ grip หลังครับใช้เป็น Skeleton Foregrip ช่วยเรื่องการควบคุมและการบังคับครับส่วนพันท้ายใช้เป็น เอ็ม อาร์ จี เอส Skeleton Stock นะครับอันต่อมาคือกล้องครับทุกคนจะใช้กล้องอะไรก็ได้นะจริงๆแล้วจะเป็น Red Dot ก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องใช้แบบนี้เหมือนเหมือนผมนะแต่ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น แอล พี วี ศูนย์ Scope ครับจะเป็นกล้องที่สามารถปรับซูมได้นะผมเห็นว่ามันเท่ดีผมก็เลยเอามาใช้นะครับแล้วก็นี่เลนส์กันแสงสะท้อนนะครับผมใส่ไปด้วยกลัวแบบว่าใครเห็นเวลาเราเล็งนะแล้วก็มีการปรับเทียบอีกเล็กน้อยนะครับใครอยากตามผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถพอสดูเอาได้เลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการแต่งปืน เอ เค เอ็ม นะปืนแบบปืนโจรที่แท้ทรูแต่หน้าตาแม่งตอนนี้แม่งกลายเป็นพระเอกไปแล้วครับโคตรเท่ถ้าพระเอกใช้นี่ผมก็ชอบนะบอกเลยโอเคเราลองเอาเจ้าปืนนี้ไปเล่นกันในเกมจริงๆหน่อยก็แล้วกันครับว่าจะโหดขนาดไหนนะ มาครับทุกคนแล้วเราเป็นฝ่ายกันด้วยบอก
Defend our sector.
เลย
They must pay for this assault.
ฝั่งนู้น สงสัยจะไม่ได้เข้าซะหน่อยนะสงสัยเกมนี้จะกลับจะจบเร็วซะหน่อย <laughs> เอาเอาแล้วไงมาถึงก็ปากดีแล้วไงทุกคน ต้องได้อยู่ไม่เราจะไม่ให้ใครเข้าทั้งนั้น ยิงยิงต่อไปก่อนให้มันเจ็บหน่อยหน่อย
G T I has destroyed the Skynet
ออกมา อยู่ในสโมกคิดว่าไม่เห็นเหรอ ไฟปากกระบอกปืนแม่งโผล่แผลบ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 
the wreckage in
ยืนกลางถนนสวยล่วงไป
greater damage on the
ล่วงอีกตัวสวย โอเค ผมกลัวซ้ายเนี่ยประเด็นคือมันไม่มีอะไรบังเว้ยสโมกบังแล้วกัน คือมันไม่มีอะไรบังแล้วเล่นยาก อืมหนึ่งตัว อีกตัว โอ้โหแทบแทบมุมสวยมุมแซ่บตรงนั้นใครชุบวะน่ะ เหมือนเห็นใครชุบเลย เอาไฟ เอาไฟยัด บุบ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 นี่ โดนไหมไม่โดนเลยเว้ย จะล่วงกันนะ โอ้ย โอ้โห คนเห็น คนเห็นที่ผ่านแล้วเกือบตาย เกือบตาย เดี๋ยวก่อนฉีดยาก่อน แม่งเอ้ย เอาแล้วผมหน้ามืดเลย ตรงนี้สร้างได้ไหมเออ สร้างได้นี่หว่า เนี่ยสร้างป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 ง สร้างกำบังหน่อย สร้างกำบังหน่อย ปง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  โอเค สร้างแล้ว โอเค เรียบร้อย โอเคทะลุสโมก ไม่มอง ไม่มองเลย เจอยิงทะลุไปเลย ไม่มองเลย นี่ฝั่งนี้ตัวนึง ล่วงตัว ล่วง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 ให้หมดล่วงให้หมด โอ้โห แม่งนอนชุบกันเอง แม่งนอนชุบกันเองเว้ย คือแบบว่ากะไม่กะไม่กลัวกันเลยดิ กะไม่กลัวปืนกันเลยดิ นี่อีกตัวหนึ่งโอ้โห โอ้โห โดนไปหลายดอกอยู่ทำไมไม่ล่วงวะน่ะ เดี๋ยวก่อน มันทำด้วยอะไรกัน คือมันทำด้วยอะไรกันนั่นน่ะ นี่ไฟฉาย ล่วง โอเค สวย เข้าไม่ได้ละสิ เข้าไม่ได้สิ เอาระเบิดยัด ใคร smoke วะ ใครใครให้ smoke เนี่ย เพื่อนชวนไม่ smoke ทำไมเนี่ย smoke แล้วไม่มีที่เล่นครับ ฮึบ ได้อยู่ หามุมยิงได้อยู่ครับ ตรงนี้ โอ้โห ไกลมากตรงนู้น ตรงนู้นไกลโคตร ไม่ได้เลยว่ะ ไปไกลเกินมันไม่ไหวครับ คือแม่งต้องคุมดีๆ ได้อยู่ มันเจ็บอยู่ มันไม่เข้ากันเลยเว้ย มันดันไม่เข้ากันเลยว่ะ เพื่อนเราโหดเกินว่ะ เพื่อนเราโหดเกินจริง ล่วงหนึ่ง ออกมา ไม่ออกเว้ย ไอ้พวกนี้แม่งว่าแบมแบมว่าแบมอยู่นั่นน่ะ ว่าแบมเหรอ ว่าแบมแบมเหรอ นี่ระเบิดไป ล่วงหนึ่ง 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 โอ้โหล่วงหนึ่ง สวย วู้ ปืนแม่งดีจัดเลยว่ะ คือ the best เอ เค เอ็ม ทุกคน สมแล้วที่เป็นปืนที่แบบว่าแพร่หลายที่สุดใน เอ เค นะ อืมล่วง โอ้โห คนเยอะมาก ไม่กล้า ไม่กล้าลุกเลยว่ะ กลัวหัวระเบิด โอ้โห จะตายนะ จะตายนะเมื่อกี้ โอ้ย ข้างหน้ามี ข้างหน้ามี หายแล้ว ผมว่าแล้ว แม่งต้องเอาผมชัวร์ ล่วงหนึ่ง เฮ้ย ตกตกใจหมดเลยบ้า แม่งเอ้ย เพื่อนแม่งโผล่มาตรงหน้าเลย ฉีดยาก่อน ระเบิดวาง เข้ามาก็โดนอ่ะ รอหนึ่งทุกคน ตอนนี้ผมเลือดเลือดโลมาก ลุกไม่ได้ เฮ้ย ใครยิงมา เพื่อนจะยิงกัน ขอร้องจะตายแล้ว สโมกไว้ ห้ามเข้า โอ้โห นอนทำแมวแล้วตรงนี้ ไม่ให้นอนเว้ย ยิงให้ร่วงหนึ่ง
They sustained critical losses.
ร่วงอีกหนึ่ง วู้
We need to keep defending the sector.
มันจัดกระสุนจะ หมด เรียกกระสุนกัน ฉีดยาฉีดยา ร่วงดิร่วงดิเออร่วงแล้วหนึ่งสวยทำไมคนมันเข้ามายึดได้เยอะจังวะ คือแบบว่ามันควรจะยึดไม่ได้ดิตรงนี้คือแบบมันเราเต็มเลยนะเพิ่งได้ไปครึ่งแล้วนะโอ๊ยโอ๊ยขวาเข้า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 เจ็บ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  ไม่ให้เข้าเว้ย
Artillery barrage ready.
โอ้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  ไม่เข้าเว้ยไม่เข้าแม่งเอ้ยลำบากจัดคนแม่งเริ่มมาเยอะแล้วไง ใครสแกนสวยมากคนสแกนน่ารักมากเอาไป เออมาดิมาดิ ปืนสุดยอด โอ้โหตายเอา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 อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหคนพลึบคนพลึบเลยจ้า โอ้ยเจ็บมาก ร่วงหนึ่ง
Strategic beacon ready to deploy.
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเพื่อนฝั่งนู้นฝั่งนู้นระเบิดยัดดิ โอ้ยตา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 ยโอ้โหตายชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เอือโผล่มาหน้าแบบนี้ <laughs> ไม่มีกำบังเลยครับเรียบร้อยร่วงเลยแต่การตายของเราครั้งแรกเราได้ไปยี่สิบเก้าตัวนะถือว่าเยอะอยู่ทุกคนผมว่าผมก็ยิงมันร่วงมาเยอะเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่า ทำไมกำลังพลมันยังสี่ร้อยอยู่วะได้ อยู่ทุกคนเรายังเหลืออีกหลายการ
Lines and keep the enemy out.
ป้องกันครับเหลืออีกหลาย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 ฐาน แม่งไกลไปเราก็ยิงไม่ตายเว้ยคือมันดีดอะ เอ เค โดยโดยชาติกำเนิดมันแบบว่าเป็นจุด เจ็ดจุดหกสอง อยู่แล้วอะมันคุมไม่ค่อยได้ทุกคน การที่เราจะไปสเปรย์อะไรมันสเปรย์ไม่ได้เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปนี่ก่อน เล่นระยะใกล้เล่นสนามเพาะต้องเล่นระยะใกล้ครับ นี่ร่วงตัวหนึ่งยิงแบบเราใช้เลเซอร์ครับ ร่วงหนึ่ง
Be advised,
สวย ฝั่งนี้มีคน
enemy troops are attacking objective Bravo two.
ร่วงหนึ่งสี่ศูนย์กัน สี่สิบนั้นก็ไม่พอ ร่วงหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยอยู่ตรงนู้นมองไม่เห็นครับเพราะว่าเพื่อนเราร่วงด้วยอะไรร่วงเพราะเห็นนี่นี่แหละเฮ้ยบีสองโดนแล้วโดนเฉยเลยโดนได้ไงน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเราล่มมาล่มมากลางนี้ได้ไงเนี่ยนี่มันสนามเพาะมันล่มกลางได้ไงวะ เฮ้ยมันกลางล่มได้ไงอ่ะมันมาจากไหนอ่ะเดี๋ยวก่อน คือมันลอยจะมามาจากบนฟ้าได้ยังไงก่อนขวาล่างก็มี ร่วงหนึ่งสวย โอเคฝั่งนี้คนเต็มเลยทุกคน เรียบร้อยหนึ่งข้างหน้าเราอีกตัว เรียบร้อยหนึ่ง ได้อยู่ จะได้อยู่ฮะ
Objective Bravo one has been captured by the enemy.
ชิบหายแล้วบี วันบี วัน โดน เฉย โดนได้ไงวะโอ้ บี วัน โดนหนักเลยครับ บี สอง ก็โดนด้วยประเด็น เตะล่วงหนึ่ง ล่วงหนึ่ง ล่วงหนึ่งฉีดยา ไหน ล่วงหนึ่ง ล่วงหนึ่งเว้ยฉีดยาก่อนโอ้โหฉีดไม่ทันแม่งเอ้ย เจอสองฝั่งเลยเมื่อกี้เศร้าเลยชิบหายแล้ว
Attacking objective Bravo two.
บีสองมีคนยัด เดี๋ยวก่อน บีสองต้องมีคนยัด โอ้โหแม่งใช้เลเซอร์ยิงอย่างยากเลยวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องเปลี่ยนกันเหมือนเดิมละ เออ ตอนแรกคิดว่าจะใช้เลเซอร์ยิงง่ายครับเพราะว่า มันอยู่ในสนามเพาะไงแต่ส่วนมากเราออกจากสนามเพาะบ่อยอยู่เพราะฉะนั้นเราก็เล่นอย่างนี้เลยนี่ใครอยู่บนสนามเพาะโดนโดนกูนี่ไอ้พวก ไม่ยอมใช้สนามเพาะโอ้โหข้างบนโดนอีกแล้ว
Launching grenade!
ล่วงหนึ่งล่วงสอง ล่วงสาม
Taken objective Bravo.
ล่วงสี่กระสุนหมดโว้ย โอ้แม่งเอ้ยคนเยอะ จังวะ
Allied forces are attacking objective Bravo one.
ล่วงหนึ่ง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 ลงไปลงไปลงไปอย่าลุกโอ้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 ยฉีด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 โอ้ยเจ็บที่หายเข้าไปเข้าไปเข้าไปอย่าให้อย่าให้มันโอ้โหแม่งเอ้ยโดนแล้ว
Enemy
แม่งเยอะจัดอะเยอะจัดเลยเยอะอะไรกันหนาวโอ้ไปดูดไปดูดโอ้โอ้ เออไปดูดจนตาย บ้าเอ้ย โดนยึดอีกแล้วครับแม่งยังสี่ร้อยอีกแล้วทุกคน แม่งกลับมาสี่ร้อยอีกแล้วอยู่แนวหลังกันดีกว่านี่ตรงนี้ตรงนี้แนวแนวน้ำนี่น่าสนใจลำบากแล้วไงเจอฝั่งหนูฝั่งหนูเล่นเป็นครับ ฝั่งนู้นมันยึดกันเป็นอ่ะแต่ฝั่งเราเหมือนจะ ยึดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เย้ยสไลด์ลง นี่แน่ทำอะไรอยู่จ๊ะโดนซะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ skill เรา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 โหลดเสร็จครับเราจะได้นี่หน่อยเราจะได้ เราจะได้โหดๆหน่อยครับรอนึง รอ skill ก่อน โดนหนึ่ง อีกหนึ่ง อีกหนึ่งสวย เก็บวิรัววิ่งวิ่งยาวๆครับ วิ่งได้ยาวๆตอนนี้ขาเราติดในตัส ขาติดในตัส มาดิ มาดิตอนนี้คือขาติดในตัสครับ เราเคลียร์คนที่จะมาแถวนี้ให้ โอเคล่วงหนึ่งสไลด์ออก ล่วงหนึ่ง ยัดเข้าไปตายวะไม่รู้เหมือนกันเหลือสิบห้าวิต้องเอาวิ่งคืนต้องเอาวิ่งคืน ล่วงหนึ่งโอ๊ยแม่งเอ้ยไม่ได้ดูหลังบ้างเลย โดนเลยครับแม่งแอบเราอยู่ไปกลับไปจุด C ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวแม่งชิบหายแม่งวิ่งเข้าไปยัดในจุด C นี่จบเลยครับ ล่วงหนึ่งล่วงสองโอเคแจ่มมาก เราอยู่บ้านนี้แล้วเราคอยคุมให้ โอ้โหบ้าเอ้ยรอดไปได้ยังไงครับเนี่ย โอ้โหแม่งเอ้ยยังจะรอดอีกใส่พระอะไรวะนะ เออรอบนี้แหละพระก็ช่วยไม่ได้แล้วพระร่วงมาแล้วเราเอาจุดเกิด วางนี้ด้วยทุกคน
Request beacon here, over.
เผื่อจังหวะที่แบบว่ามันยึดเข้ามานะเราจะได้มีคนคอยยิงให้ ร่วงหนึ่ง
Barrage ready.
หามุมหามุมสวยๆหามุมสวยๆนี่แหละมุมสวยจัดสวยจัดจุดจุดนี้จุดนี้สวยมาก สวยแล้วสวยอีกโอ้โหกระสุนสี่นัดสี่สิบนัดแม่งคือสุดยอดครับ อีกตัวไป ไม่ดูเลยเขาอยู่ไหนกันไม่ดูเลยไม่ดูยับยับโดนยับยับยัดเข้าไปโอ๊ย รถถังเหรอใกล้ขนาดนั้นมาโดนผมได้ไงวะน่ะ บ้าเอ้ยแม่งมีคนติ๊กชัวร์ มีคนติ๊กชัวร์ครับ thank you very good เพื่อน ขออนุญาต
Overload activated!
นี่ไงยืนนั่งทำหาอะไรได้อยู่ได้อยู่มุมนี้สวยอยู่ เรียบร้อยหนึ่ง เรียบร้อยหนึ่ง โอ้ยโอ้ยมาจากไหนเนี่ยมาจากไหนเนี่ยเอาเอายิงไม่โดนยิงไม่โดนเจอนอนเอางงหายหายไปไหนวะเออโดนครับเรียบร้อยสวยงาม นี่ตรงนี้ตรงนี้สวยเลย ร่วมหนึ่งอุ้ยมัน อาร์ พี จี มาไอ้นี่มารถถังมาครับ หนักเลยครับรถถังเนี่ยแม่งเล่นยากกับรถถังอะ นอนยิงใครไม่รู้เรื่องนี่ตายซะ นี่อีกตัวสวย เออตรงนี้แหละโคตรดีเลยทุกคนแม่งนอนแอบยิงได้สบายๆเลย โอ้โหฝั่งนี้เต็มไปหมดโอ้ยรถถังอ๋อมันรู้ครับมันรู้ตำแหน่งเรา แม่งยัดไม่หยุดเลย แม่งยัดแม่งยัดกระสุนปืนใหญ่มาหาเราไม่หยุดเลยครับเป็นหาผล ล่วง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 แต่คนข้างล่างไม่เห็นได้อยู่ คนข้างล่างไม่เห็นเป็นเป้านิ่งให้เรายิงง่ายง่ายอยู่ครับจำอยู่ ข้างล่างเต็มข้างล่างเต็ม ล่วงหนึ่ง เอาระเบิดยัดดิตรงนั้นน่ะแม่งคนเยอะจังวะแถวนั้นน่ะ หลบก่อนหลบก่อน ล่วงไปซะล่วงไปซะล่วงไปซะ โอเคได้อยู่กระสุนเหลือแม็กสุดท้าย กลับบ้านที่อยากจะพังแหลมไม่พังแหล ทำไงดีวะกูโดดลงแล้วกันอยู่ไปก็ไม่ไหวครับ โอ้โหเต็มเลยตรงนั้น ตรงนั้นไกลๆเต็มๆอื้อหือเรียกได้ว่าครึ่งแม็กครับทุกคนในการใช้ยิง โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้หลังเข้ามาจากไหนวะน่ะ โอ้มันมีคนอ้อมฝั่งนี้เลยเหรอเดี๋ยวก่อนคุณเข้ามาอยู่ฝั่งนี้ได้ไงก่อนไม่ให้โวยไม่ให้ซีโวยไม่ให้ซีโวยโอ้ยโอ้ยยังอยู่อีกเหรอ เราเปิดเราขุดเราเราเราขุดที่เจอที่ เกิดให้เพื่อน
Request beacon at this position.
เพื่อนเข้าเข้าที่จุดเข้าจุดเลยเข้าจุดเร็วเร็วเร็วเข้าจุดเร็วเข้าจุดเร็วน้องเข้าจุดเร็ว เออไม่รอดปะแต่เรามีจุดให้เกิดอยู่ครับได้อยู่เกิดตรงนี้หน่อยขอร้องเอามายัดได้แล้วเนี่ยเอามายัดให้ขนาดนี้แล้วจะแพ้ก็แปลกแล้วเปิดที่เกิดได้ขนาดนี้ ผมเปิดที่เกิดได้ขนาดนี้ผมไม่ได้เก็บผมไม่ได้เก็บไปนี่ไว้นั่นน่ะ ยิงยัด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 กระสุนมันก็เอานี้ยัด เข้าไปเข้าไปเข้าไป โอ้โหได้เฉยมันได้ไปแล้วครับเศร้าอ่ะทุกคนคือคนเรามันไม่มาเกิดแถวเนี้ยมันเป็นมือ sniper กันซะส่วนใหญ่นะผมว่าเพราะผมก็ยิงคนไปเยอะเหมือนกันนะแต่ทำไมมันมันยังสี่ร้อยอยู่เลยวะ ทำไมคนคนมันขี้ชุบเหรอวะ ฝั่งนู้นมันขี้ชุบเหรอวะถอยหลังจ้าถอยหลังจ้า
Whatever it
ถอยหลังจ้า ไม่ไหวไม่ไหวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ได้อยู่กันแถวนี้แหละ กันอยู่แถวนี้แหละ เออร่วงหนึ่ง เออเดี๋ยวเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
Be advised, enemy troops are attacking objective Delta one.
ร่วงหนึ่งร่วงสอง ไปไหนละแม่งเอ้ย ร่วงหนึ่ง ร่วงหนึ่ง กระสุนแม่งจะพอไหมเนี่ย อย่าชุบไม่ให้ชุบเว้ยไม่ให้ชุบโอ้โหร่วงอาจจะร่วงแม่งเอ้ยยิงไม่ตาย ระเบิดยัด โอ้ยโอ้ย โอ้โหโดนโดดมายัดเลยวะอันนี้มันเอาเรื่องอยู่นะอย่าให้มันอย่าให้มันเข้าไปเข้าไปโอ้โหนี่หนึ่งโดนแล้วเนี่ยไม่คิดจะมีใครมาอยู่ใน site กันเลยวะผมว่าทีมเรามันค่อนข้างจะเป็น sniper เกินไปหน่อยไหมแม่งเล่นแต่อยู่ข้างนอกกันเนี่ยเอาปืนพกไปกินนี่แม่ง พวกนี้ เพื่อนเข้าไปใน site กันหน่อยอยู่ทำไมกันข้างนอกเนี่ยข้างนอกมัน ข้างนอกมันคุม site ไม่เข้าโว้ยได้ kill เยอะไปทำไมกันถ้าเราไม่ชนะหืม ลงหนึ่ง
Has taken objective Delta.
วู้ แม่งเอ้ยโดนอีกแล้วดีหนึ่งโดนแล้วครับแป๊บเดียวฝั่งนู้นยังไม่เสียกำลังพลเท่าไหร่เลยอย่าให้มันเข้าดีสองให้มันเข้าดีสองเพื่อน เรียบร้อยลงหนึ่ง การไปก่อนการไปก่อนโดนไม่โดนว่าอีกเรื่องหนึ่ง ระเบิดยัด บึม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  บึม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 โอเคฝั่งนี้มีตัวนึง ด้วยตัว โอ้มันอ้อมมันอ้อมฝั่งนี้กันเกือบหมดเลยว่ะโอ้โอ้โอ้สมกแล้วเราวิ่งถอยดีกว่าทุกคนไม่ไหวว่ะตายเอา ล่วงหนึ่ง ล่วงสอง กระสุนหมดถอยทำไมคนมันเหลือเยอะจังวะ ทำไมมันแบบมันยังสองมันยังสี่ร้อยสามร้อยสี่ร้อยอยู่เลยวะ เดี๋ยวก่อนสงสัยฝั่งนู้นแม่งหมอบานเต็มตี้แล้วมั้งผมว่าแบบรักเพื่อนกันจัดอะใครล้มมุบชุบใครล้มปุ๊บชุบฝั่งนู้นหนึ่งตัวฝั่งนู้นหนึ่งตัวโอ้โอ้สโมกไว้ก่อนลบโอเคไปอย่าให้เข้าดีสองสั้นแล้วเปลี่ยนอย่าให้เข้าดีสองสั้นแล้วเปลี่ยน อย่าให้เข้าอย่าให้เข้าพื้นที่ห่วงห้ามดีสองอ่ะ เข้าแล้วเปลี่ยนฉีดยาก่อนโอ้โหฝั่งนี้ใครพอจะเป็นเออขออนุญาตปงปงชึ่งปงปงชึ่งก่อนแป๊บนึง อืมโอเคเพื่อนมาช่วยกันสร้างหน่อย ช่วยกันสร้างหน่อย ฮึบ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 เปลี่ยนจากแอดเซาเป็นกรรมกรแล้วกูฝั่งนู้นมีตรงไหนให้สร้างเอ้ยนี่คืออะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ สร้างก่อนโปงโปงโปงอะไรไม่รู้ขอสร้างก่อนสร้างปัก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 เราปัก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 นี่ฝั่งไหนละผมว่านี่แหละเล่นเลยเล่นเลยเพื่อนเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย ไม่เข้าเว้ยไม่เข้าเว้ยไม่เข้าเว้ย นั่นไง
Be advised,
เฮ้ยแม่งนอนแม่งนอนชุบกันแบบ นอนเฉยเลย
enemy troops are attacking objective Delta two.
ผมรู้แล้วเพราะมันไม่ค่อยตาย ครับเป็นเป็นพวกขี้ชุบกันนี่เองไอ้พวกนี้ แต่พวกนี้มันขี้ชุบทุกคนที่หายแล้วข้างในเข้าเอาไงดี ไปไหนแล้วมันนะ ไอ้พวกขี้ชุบมานี่โอ้โหแม่งเอ้ยยิงไม่ตายบ้าเอ้ยมันเหลือสองร้อยแล้วเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยแม่งเอ้ยที่เกิดไม่พออีกช่างแม่งละชาร์จเข้าเลย ที่เกิดไม่พอแล้วเข้ามาเพื่อน ลูกหนึ่งอีกตัวหนึ่งแม่งเอ้ยระเบิดยัด ไม่นะมึง มันไส้ ยิงมันทิ้งไปเพื่อนยิงมันทิ้งไป
Enemy has taken objective Delta two.
กระสุนบอลอีกแม่ง เอ้ย ล่วงล่วงล่วงโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วออกออกออกยู เอ วีแม่งน่ารำคาญ
Roger that. Artillery barrage incoming.
เอาคืนเอาคืนเพื่อนเอาคืนเอาคืนอย่าปล่อยอย่างนี้อย่าปล่อยอย่างนี้เดี๋ยวจะแพ้แพ้ แพ้นะแพ้นะ แพ้นะยิงเยอะเท่าไหร่ก็แพ้นะล่วงล่วงให้หมดอย่าชุบอย่าชุบไปพวกหมอ แม่งหมอแท้ที่หายฝั่งนู้นฝั่งนู้นแม่งโคตรหมอแท้ทุกคนมีแต่คนอยากชุบคน ล่วงหนึ่งล่วงสองสวย มาดิ มีผมอยู่อ่ะบอกเลยไม่มีไม่มี แตก
Allied forces have taken objective Delta
ไม่มีแตกไอ้น้องบอกเลยไม่มีแตก วู้ ห้ามชุบไอ้พวกหมอเวรห้ามชุบโว้ยพื้นที่ห้ามชุบแถวนี้ตายแล้วตายเลยจะมาโกงชุบกันสิวะ โอ้โหรถมาอีกเจริญละกูเจริญละกูทีนี้ โอ้เจริญละกูเอือเอือเอือมีหมื่นแปดแล้วอย่าเพิ่ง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  เข้าไปยึดที เข้าไปยึดเดี๋ยวนี้
Objective Delta two
เดี๋ยวนี้ทราบแล้วเปลี่ยนเข้าไปเข้าไปยึดที
lost.
มันขึ้นไม่ได้อีกเลยแล้วนี้ เอาแล้วมึงไม่ยิงเหรอเพื่อนมึงปีนขึ้นไปแล้วอะ ฝั่งนู้นกลับมาสาม
Advised,
ร้อยแล้วครับ
the enemy has taken Sector Delta.
เอาให้มันได้อย่างนี้สิชนะไปเลยทีนี้ เจริญเลยครับทีนี้กดห้าสองหมื่นสองโอเคเก็บแต้มเพื่อใช้จังหวะพลิกเกมครับใครวะเนี่ยเอาตกใจหมด เราต้องเก็บแต้มอีกประมาณเอ่อสี่พันครับในการพลิกเกมเพื่อจังหวะ พลิกเกมได้อยู่
Smoke screen incoming.
โหระยะไกลระยะไกลแถบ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 ปืนแถบ แถบเคาะเคาะเคาะแถบแถบเคาะ <laughs> ตายจนได้ครับ ความสำเร็จที่ไหนความพยายามอยู่นั่นเอ้ยผมพูดกลับกันนะวะโดนอยู่ไอ้นี่มันขี้ชุบอ่ะดูดิขี้ชุบอีกแล้วมันขี้ชุบมันขี้ชุบ
We cannot lose this critical objective.
โอ้ยพวกขี้ชุบพี่หน้าแม่งไม่ตายแถบแถบ เรียบร้อยล่วง ล่วงโอเคสวย โหไกลๆแม่งแบบใช้สมาธิในการยิงจัดเลยทุกคนผมแบบต้องเงียบเลยต้องแบบพูดน้อยๆเลยไม่งั้นยิงไม่โดนโอ้ย มาเอ้ยฉีดยาก่อนได้อยู่ทุกคนนี่ไงหนึ่ง
Secure our last sector, whatever it takes.
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
This is our last position. Secure it with all you've got.
คือสุดที่พร้อมสุดที่พร้อมสุดที่พร้อม สุดที่พร้อม โอ้โหใครเข้ามาเนี่ยดีแล้วมันกระสุนหมดก่อนบ้าเอ้ยไม่ผมร่วงมาแล้ว ฝั่งนี้มา เรียบร้อยร่วงโอ้ยฉีดยากันอู้เจ็บชิบหาย โอ้โหได้แล้วได้แล้วสวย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 คือตอนนี้มันจะมีคนชาร์จผมแล้ว เรียบร้อยร่วง เรียบร้อยร่วง ยาหมดว่ะ เอาไงดีวะเนี่ยยาหมดแล้วครับทุกคนถ้ามันชาร์จผมย่อผมผมร่วงแน่
They sustained minimal losses. We need to keep defending the sector.
โอ้โหเยอะชิบหายคน คนแม่งเอื้อไม่รอดครับเออ ทนได้แค่นี้จริงๆเอ้ยอีโดนแล้วนะเฮ้ยเข้าไปข้างในหน่อย
This is our last defense. We must hold it.
เข้าไปข้างในหน่อยอีกแค่หนึ่งพันนะทุกคนเอาไว้จังหวะพูดทำไมมันสามร้อยอยู่อยู่แล้วอีกเดี๋ยววะ คนไม่สามร้อยอยู่เลยบ้าไปแล้ว ฝั่งนู้นนั่งมีใครตายเป็นบ้างไหมฝั่งนู้นมีตายกันเป็นไหมเนี่ย
Situation is critical. Stand your ground.
แม่งโคตรอันนี้นะครับทหาร ผี
Defend at all costs.
ยิงแล้วล้มยิงยิงแล้วลุกยิงแล้วลุก อืมอืม อืมอืม โอ้อะไรวะนะอะไรยิงมา วิ่งชาร์จแม่งละหมันไส้ มึงเป็นบ้าอะไรกันวะ เอามึงเป็นบ้าอะไรกัน
The situation is critical.
เอาคืนมา ไม่ให้มันหรอกเว้ยเอาคืนมา
Stand your ground. Defend at all costs.
อยู่ไหนวะ ตอนนี้ผมคิดอยู่ว่าผมจะใช้ missile หรือว่าผมจะใช้จุดเรียกเพื่อนดีวะเอาระเบิดยัดไป โดนอยู่ โอ้ย ยิงทันวะเมื่อกี้ไปรถระเบิดแล้วฮะสวย แจ่มมากเลยเพื่อน ทำได้ดีทำได้ดีถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทำทำ
The situation is critical.
เข้ามาทำไมอะไรตรงเนี้ย
Stand your ground.
เข้ามาทำไมอะไรพวกเนี้ย
Defend at all costs.
รำคาญออกไป ที่บ้านกูเว้ย เหลือสองร้อยแล้วได้อยู่แต่สองร้อยแปดสิบนะ ทำไมยังเหลือเยอะอยู่เลยวะฝั่งนู้น แม่งใส่แม่งสักยันอะไรวะเดี๋ยวลุกเดี๋ยวลุก นี่ไงชัดเจนเดี๋ยวลุกเดี๋ยวลุกหน้าหมอแม่งนั่งทุบอยู่นะ ว่าเอ้ย missile มาชิบหายแล้
Situation is critical.
ว
Stand your ground all costs.
จะเลยละทีนี้กูปกติก็จะตายหาอยู่แล้ว missile มาถอย
Secure our last sector, whatever it takes.
โอเค missile มาทีนี้แล้วก็เราก็วางจุด วางจุดเกิดเลย เอาเลยเพื่อพวกมึงเพื่อชัยชนะเว้ยเอือแตกไปกูผมวางจุดเกิดให้แล้วไปเกิดใต้พวกตูดทำเพื่อทีมสุดๆแล้วนะจังหวะแบบเนี้ย ข้างบนน่ารำคาญชิบหายผมเอง ย้อยเข้าแบบนักบาส บึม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  ล่วงหนึ่ง เฮ้ยใครยิงวะ ล่วงหนึ่ง ล่วงหนึ่ง
Barrage ready.
ล่วงหนึ่ง ข้างบนโดนกู นอนหลบ หลบนอนหลับนอนหลบอีกที โอ้อะไรลงโอเคเพื่อนได้สวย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 เอาลงมายึดเลยลงมายึดเลย ลงยึดให้ยึดให้ยึดให้มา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 เพื่อนมาเพื่อนมา ยึดคืนยึดคืนยึดคืน ตรงหนึ่ง เข้ามาเร็วเข้ามาเลยเพื่อนเร็ว เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
Smoke screen incoming.
อย่าชุบไว้โอ้โหแม่งเอ้ยแค่ปาดออกไปนิดเดียวร่วงเลยทันลงมาเนี่ย
Secure our last sector, whatever it takes.
อันนี้แล้วกัน ยัดเข้าไป ตรงนี้ อืมยัดเข้าไป
Request artillery barrage on coordinates!
เอาเลยเพื่อน โอ้โหไม่ทันแล้วจังหวะแบบนี้ยังยื้อไว้
We have lost all sectors.
เออ แพ้
Operation failed. Extract immediately.
แพ้ได้ยังไง มันแพ้ได้ยังไงครับผมทุกคนดูคิวผม คิวไปแล้วหกสิบสามยิงจนปืนจะไหม้ยิงก็แพ้อีกเหรอบ้าแล้วนี่บ้าไปแล้วครับแต่จริงฝั่งนู้นแบบว่าเหมือนทหารผีเลยครับเคยฟังเรื่องเล่าทหารผีไหมที่โดนยิงกระลุกยิงกระลุกอ่ะใช่เลยฝั่งนู้นแม่งทหารผีชัด <laughs> เออ meta นี้ก็ดีนะครับไม่ต้อง meta ปืนครับ meta คนเน้นหมอเยอะๆใครล้มชุบใครล้มชุบเนี่ยแจ่มสุดๆเลยเว้ยโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับปืน Modernized Kalashnikov Automatic Rifle ใครที่หาปืนใช้อยู่ก็ลองเอาไปใช้ดูได้ครับคือยิงมันยิงสนุกใช้ได้เลยโอเคถ้างั้นใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมด้วยนะครับคลิปนี้ไปแล้วเจอกัน